มาครับ <coughs> มากินลาบควายด้วยกันครับผม ลาบควายขมๆนะครับลาบควายเมืองเมืองนะครับผม ลาบควายตั้งเหนือของเขานะครับใส่มะแขวนหอมๆครับผม อ่าวิธีการทำนำไปทำพอนะครับ หีบครับ หิวข้าวครับผม มานะครับมากินด้วยกันผักกับก็จะมีกะหล่ำครับ อ่าถั่วฝักยาวครับ กำแรกครับผมกำใหญ่ๆคุยเข้าไปครับ มือแดงแล้วครับ ขมเร็ว ต่อไปองค์ลงควายนอนนะครับ เนี่ยเข้าเป็นองค์ลงนี่นะครับ อุ้ยหลอมไป <coughs> มาครับ มากินด้วยกันนะครับเนอลาบควายขมๆครับ สุดยอดครับ พักไปครับ อารมณ์เข้ากันครับ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ มาครับ ทำง่ายๆนะครับ กินลาบนะครับกำน้อยๆให้บ่ล้ำแต่บอกให้ครับ กำใหญ่ๆครับ กินของล้ำต้องกินฮื้อล้ำๆนะครับถ้ากินบ่ล้ำมันก็ถึงบ่ล้ำครับ ลำครับ กินตอนยากนะครับ จะได้ก็ตึงล้ำ ถ้าบ่ยากมากินจะได้ก็ตึงบ่ล้ำครับ แม่นก็ครับ อื้อหือ เครื่องในแน่นๆครับ หัวมีมือแดงแหมแล้ว ของกินล้ำอยู่ที่คนมักนะครับ จะไปว่าไผบ่ได้นะครับ คนบ่มักมากินก็ตึงบ่ล้ำครับ คนบ่มักก็คือคนบ่ชอบนะครับ คนบ่ชอบ มากินจะได้ก็ตึงบ่ล้ำครับ อันนี้จะบอกให้ฮู้นะครับ อีป้ออีแม่ปากินแต่น้อยครับ ลาบควาย สุดยอดอาหารเมืองเหนือครับ